สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเทรดเดอร์มือใหม่ทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Warantier Academy นะครับ บรรยายคลิปนี้โดยผมเองนะครับ Nick Trader นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์นะครับในเรื่องของเทคนิคหรือการเตรียมตัวสำหรับมือใหม่ก่อนเข้าสู่ตลาดนะครับ ว่ามือใหม่ควรเริ่มต้นอย่างไรนะครับ สิ่งที่ควรรู้ก่อนลงสนามจริงนะครับ ว่าตลาดนี้นะครับเราต้องเรียนรู้อะไรบ้างนะครับ ไปกันเลยแล้วกันนะครับ ถ้าหากว่าใครนะครับที่รับชมคลิปนี้ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์นะครับสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับนะฮะสำหรับมือใหม่นะครับที่กำลังมี plan ศึกษาในตลาด Forex นะครับอยากรู้ว่าถ้าเกิดก้าวเข้ามาในตลาดนี้เนี่ยเราต้องเตรียมพร้อมรับมืออะไรบ้าง สิ่งที่เราจะต้องรู้เนี่ยมีอะไรบ้างเลยนะครับ ข้อที่1เลยนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการทำความเข้าใจพื้นฐานก่อน แน่นอนครับพื้นฐานเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเกิดว่ากระโดดเข้ามาโดยที่ไม่รู้อะไรเลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่พี่ๆจะได้กลับไปคือแทบจะไม่ได้อะไรเลยด้วยซ้ำนะครับ หลายๆคนกระโดดเข้ามานะครับ เข้ามาแบบงูปลาๆนะครับ แล้วก็ลงเทรดนะครับ หรือมั่วๆในเรื่องของการเข้าออเดอร์นะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยนะครับกระโดดเข้ามาแล้วนะครับ อยู่ในตลาดได้ไม่นานก็นะครับออกไปจากตลาด หรือบางคนเนี่ยอยากเริ่มต้นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากจุดไหนนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าตลาดที่เราจะเข้ามาศึกษาเนี่ยนะครับมันคือตลาดอะไร ตลาดมีความมั่นคงแค่ไหนนะครับ สินทรัพย์ตัวไหนที่เราสามารถเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับสามารถทำกำไรในตลาดนี้ได้บ้างนะครับ นอกเหนือจากการที่เราเข้าใจตลาดแล้วนะครับ ในเรื่องของปัจจัยตลาดก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ซึ่งตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่าการที่เข้ามาเทรดในตลาดเนี่ยบางทีเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้คำศัพท์อะไรที่มันยุ่งยากมากมายนะครับ มือใหม่สิ่งที่จะต้องจำหรือท่องจำเอาไว้ง่ายว่านะครับสิ่งที่จะต้องรู้ในทุกๆวันหรือเราจะเจอนะครับคำศัพท์พื้นๆนะครับที่เราจะต้องเจอในทุกๆวันเนี่ยนะครับข้อแรกเลยนะครับจะเป็นในเรื่องของ lot size นะครับแน่นอนนะครับทุกคนอยากรู้ว่าจะสามารถสร้างรายได้ยังไงนะครับจะทำรายได้ได้มากแค่ไหนนะครับหรือจะขาดทุนเยอะแค่ไหนเนี่ยนะครับ lot size เนี่ยนะครับจะเป็นหน่วยสำคัญมากๆเลยนะครับจะเป็นตัวบ่งบอกเลยว่าเราสามารถทำกำไรในตลาดนี้ได้มากทำกำไรในตลาดนี้ได้น้อยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัวสำคัญเลยนะครับเป็นคำศัพท์แรกนะครับ2เลย leverage คืออะไรนะครับ ก่อนที่เราจะเทรดเนี่ยนะครับตัว leverage เนี่ยมันทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับคอยกำหนดถ้าเกิดว่า leverage สูงจนเกินไปเนี่ยนะครับมีผลกระทบต่อเงินทุนของเราหรือขนาดเงินทุนการเทรดของเราแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับ margin นะครับคืออะไรนะครับ margin ช่วยในเรื่องของการ หลักค้ำประกันนะครับของขนาดเงินทุนของเรานะครับแล้วมันช่วยอะไรได้บ้างนะครับถ้าหาก margin เนี่ยนะครับใกล้จะติดลบแล้วนะครับหรือ margin ไม่พอแล้วเนี่ยจะเกิดเอฟเฟกอะไรนะครับต่อขนาดเงินทุนของเราได้บ้างนะครับข้อที่4นะครับก็คือจะเป็นในเรื่องของ stop loss นะครับข้อนี้สำคัญมากๆหลายคนตกม้าตายคิดว่าตัวเองเนี่ยนะครับเทรดแล้วนะครับแล้วก็ ดูกราฟไม่เก่งนะครับในเรื่องของเทคนิคนะครับยังไม่ดีพอนะครับหรือพูดง่ายๆเลยกระโดดเข้ามาในตลาดมองแต่ในเรื่องของกำไรนะครับแต่ไม่มองในเรื่องของการบริหารเงินทุนหรือยอมรับความเสี่ยงในตลาดนะครับเลยทำให้ข้อนี้เลยเนี่ยคำว่า SL หรือ Stop Loss เนี่ยหลายคนเนี่ยนะครับผิดพลาดค่อนข้างเยอะ ซึ่ง Stop Loss เนี่ยนะครับจะเป็นตัวกำหนดนะครับในเรื่องของความเสี่ยง หรือลดความเสี่ยงของขนาดเงินทุนในพอร์ตของเรานะครับผม Take Profit นะครับก็คือจุดที่ปิดกำไร ถ้าพูดง่ายๆคือจุดที่ปิดกำไร auto นะครับเวลาที่เราเข้าเทรดเนี่ยนะครับเราก็จะต้องมีในรูปแบบของการ ทำกำไรเปอร์เซ็นต์ที่เราต้องการปิดกำไรถูกต้องไหมครับมันก็จะต้องมีเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการขาดทุน เพราะฉะนั้นแล้ว stop loss กับ take profit เนี่ยนะครับเราจะใช้บ่อยที่สุดในตลาดเลยนะครับสองเลยนะครับต้องบอกว่า พอเราเข้าใจพื้นฐานแล้วเรารู้จักคำศัพท์คร่าวๆสำหรับมือใหม่แล้วเนี่ยนะครับตัวเราเองต้องเข้าใจก่อนว่าการเทรดเนี่ยนะครับมันคืออะไร บางคนยังเข้าใจว่าการเทรดก็เหมือนพนันนะครับกระโดดเข้ามาปุ๊บมีทั้ง buy มีทั้ง sell นะครับมีทั้งขึ้นมีทั้งลงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยการเทรดไม่ใช่การพนันนะครับแต่มันคือการบริหารความเสี่ยงในตลาดการเงินนะครับผมซึ่งต้องบอกงี้ครับว่าถ้าให้พูดสรุปใจความง่ายๆ คือ ถ้าเป็นการพนันเนี่ยมันไม่สามารถทำซ้ำได้นะครับแต่การเทรดเนี่ยมันสามารถทำซ้ำได้ แล้วมันทำซ้ำได้แบบไหนล่ะนะครับมันทำซ้ำได้จากการที่เรามีการวิเคราะห์การวางแผนมีการคาดการณ์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับการเทรดเนี่ยนะครับแตกต่างจากพนันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับข้อนี้เลยนะครับมือใหม่อาจจะต้องทำความเข้าใจนะครับสองเลยนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราจะก้าวเข้ามาในตลาดนี้เนี่ยนะครับมือใหม่จำเป็นต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนครับเพราะว่าการเข้ามาศึกษาในตลาดนอกเหนือจากการที่เราเสียสละเวลาของเราเองมาเติมความรู้นะครับหรือชั่วโมงการพักผ่อนของเราเนี่ยนะครับเข้ามาศึกษานะครับสิ่งใหม่ๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าอย่างน้อยเราควรมีการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนนะครับในรูปแบบความคิดของแต่ละคนการตั้งเป้าหมายก็จะไม่เหมือนกัน แต่อย่างน้อยเนี่ยต้องให้ถามใจเราเองก่อนนะครับว่าเราต้องการเทรดไปเพื่ออะไรนะครับจากได้นะครับอยากได้เป็นรายได้เสริม หรือต้องการให้มันเป็นรายได้หลัก หรือกระโดดเข้ามาเพื่อแค่อยากมีประสบการณ์ เก็บเกี่ยวประสบการณ์อีกหนึ่งอาชีพเพิ่มเติมขึ้นมา เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องตอบโจทย์ตัวเองนะครับให้ได้นะครับว่าเราก้าวเข้ามาในตลาดนี้เนี่ยเรามีเป้าหมายในตลาดนี้แบบไหนอย่างไร เพราะว่านะครับต้องบอกงี้ครับว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ตั้งเป้าหมายเนี่ยนะครับผลลัพธ์เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันนะครับบางคนตั้งเป้าหมายชัดเจนเลยว่าอยากให้มันเป็นอีกหนึ่งอาชีพหลักนะครับปูแนวทางการเกษียณของตัวเองนะครับอยากมีรายได้นะครับตอนที่เราเกษียณนะครับบางคนกระโดดเข้ามาเพื่อต้องการหารายได้เสริม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในเรื่องของการสละเวลานะครับในเรื่องของการศึกษาเนี่ยแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับที่สำคัญเลยนะครับนอกจากตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนแล้วนะครับเราต้องรู้ตัวเองนะครับว่าเราสามารถยอมรับความเสี่ยงได้แค่ไหน นะครับถ้าวันนี้เนี่ยเราก้าวเข้ามาลงทุนในตลาดแล้วถ้าพอร์ตของเราเสียหายล่ะนะครับ 10% 20% เรารับไหวหรือเปล่าหรือถ้ามากกว่านั้นล่ะครับคุณรับไหวไหมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของความเสี่ยงนะครับเราก็ต้องตอบตัวเองให้ได้เช่นเดียวกันนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการบริหารเงินทุนครับรู้ไหมครับว่าการเทรดในตลาดนี้นอกเหนือจากการที่มองเป้าหมายในเรื่องของการทำรายได้หรือการสร้างรายได้แล้วเนี่ยหลักๆนักเทรดส่วนใหญ่จะต้องเรียนรู้หลักการบริหารเงินทุนให้เป็นนะครับเพราะว่าตลาดนี้มีทั้งได้มีทั้งเสียถูกต้องไหมครับการบริหารเงินทุนจึงเป็นสิ่งสำคัญเพื่อลดขนาดความเสี่ยงนะครับในเรื่องของการเทรดนะครับไม่ว่าจะเป็นการวาง SLTP ทุกครั้งอย่างที่ผมบอกไปนะครับหรือรับความเสี่ยงนะครับในเรื่องของการเข้าเทรดให้ได้ต่อ1ครั้งนะครับต้องวางแผนให้ชัดเจนว่าถ้าไม้นี้นะครับหรือออเดอร์นี้ที่เราเข้ามาเก็งกำไรในสินทรัพย์ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราก้าวเข้ามาแล้วมันผิดทางล่ะเรารับความเสี่ยงเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับหรือถ้าเกิดว่ามันถูกทางล่ะเราต้องการกำไรอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเวลาที่เราเข้าเทรดใหม่ๆเนี่ยนะครับอย่างน้อยเนี่ยเราจะต้องรับความเสี่ยงแล้วกำหนดเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการรับความเสี่ยงให้ได้นะครับ3เลยนะครับ มีแผนชัดเจนนะครับนอกเหนือจากการที่เราศึกษาพื้นฐานเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นความเป็นมาของตลาดนะครับเทคนิคการดูกราฟเบื้องต้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเวลาที่เราศึกษาไปเรื่อยๆหรือตัวเราเองเริ่มมีประสบการณ์ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับทุกคนเลยนะครับจะต้องมีแผนการเทรดอย่างชัดเจนคำว่าแผนการเทรดชัดเจนหมายความว่าเราอาจจะต้องรู้ว่าโอเคเราเข้าทำกำไรเนี่ยสินทรัพย์นี้เพราะอะไรปัจจัยอะไรบ้างนะครับสินทรัพย์ตัวนี้จะขึ้นปัจจัยอะไรบ้างที่สินทรัพย์ตัวนี้จะลงและถ้าเกิดว่าเราเข้าเทรดในฝั่งนี้แล้วเนี่ยนะครับเรามีแผนรับมือแบบไหนอย่างไรถ้าเกิดว่ามันขาดทุนนะครับและถ้าเกิดว่ามันได้กำไรล่ะนะครับเทคนิคไหนที่เราเอามาใช้ล่ะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเราควรมีแผนการเทรดแบบชัดเจนหรือเป็นการฝึกวางแผนการเทรดของเรานั่นเองเพื่อให้ตัวเราเองเนี่ยนะครับพัฒนาการเทรดไปได้มากยิ่งขึ้นนะครับข้อที่4เลยคือการประเมินผลการเทรดแบบสม่ำเสมอข้อนี้นะครับหลายคนที่เป็นมือใหม่นะครับต้องบอกว่าตกม้าตายเลยนะครับน้อยคนมากนะครับที่จะ back test นะครับหรือเก็บสถิติการเทรดของตัวเองนะครับไม่ค่อยประเมินผลการเทรดของตัวเราเองนะครับเลยทำให้กระโดดเข้ามาเนี่ยนะครับออเดอร์นี้กำไรออเดอร์นี้ขาดทุนก็ไม่รู้นะครับว่าเพราะอะไรทำให้เป็นการเทรดแบบวนอ่างนะครับแรกๆทำกำไรได้หลังๆขาดทุนหรือแรกๆนะครับกระโดดเข้ามานะครับขาดทุนเลยก็มีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเราควรประเมินผลการเทรดของตัวเองอย่างสม่ำเสมอว่าตั้งแต่เราเรียนรู้หลักพื้นฐานทฤษฎีการเทรดแล้วเรารู้แล้วสินทรัพย์ตัวนี้คืออะไรปัจจัยอะไรบ้างนะครับเทคนิคการดูกราฟต่างๆที่เรารู้แล้วเนี่ยนะครับเราจะต้องฝึกนะครับ ประเมินผลการเทรดของตัวเราเองด้วย เพื่อให้ผลการเทรดของเรานะครับเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับหรือพูดง่ายๆเลยก็คือทำให้ตัวเราเองเนี่ยมีทักษะนะครับในตลาดนี้เนี่ยมากยิ่งขึ้น เมื่อไหร่ที่พี่ประเมินผลการเทรดได้นะครับหรือถ้าพูดง่ายๆเลยเมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าจุดไหนเราผิดพลาด จุดไหนที่เราสามารถทำได้เนี่ยนะครับเราจะเป็นนักเทรดที่สามารถสร้างรายได้ในตลาดแบบยั่งยืนได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายเลยนะครับสำหรับนักเทรดที่กำลังกระโดดเข้ามานะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายเลยนะครับสำหรับนักเทรดนะครับที่กระโดดเข้ามาเนี่ยต้องเรียนรู้หลักการวิเคราะห์แน่นอนครับกระโดดเข้ามาในตลาดนี้นะครับนอกเหนือจากการรู้คำศัพท์แล้วความเป็นมาของตลาดแล้วหลายๆคนที่เข้ามาในตลาดนี้มุ่งเน้นอันดับแรกอยู่แล้วก็คือเรียนรู้ในเรื่องของการหลักวิเคราะห์กราฟหมายความว่าอยากรู้ว่าเขามองกันแบบไหนแหละนะครับถ้าเป็นในเรื่องของสินทรัพย์ทองคำก็ดูยังไงล่ะว่าทองคำจะขึ้นดูยังไงว่าทองคำจะลงซึ่งต้องบอกเลยว่าหลักการเรียนรู้การวิเคราะห์กราฟก็เป็นสิ่งสำคัญครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้เครื่องมือนะครับการอ่านกราฟเปล่านะครับแนวรับแนวต้านคืออะไรนะครับ Supply Zone Demand Zone คืออะไรนะครับ RSI Indicator คืออะไรนะครับ MACD คืออะไรถ้าพูดง่ายๆเลยก็คือเครื่องมือในการเทรดแต่ละตัวนี่แหละมีความได้เปรียบตลาดแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าเวลาที่เราวิเคราะห์กราฟบางทีเนี่ยนะครับปัจจัยมันก็เยอะแยะมากมายใช่ไหมครับบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยกราฟมันจะขึ้นจริงหรือเปล่าหรือกราฟมันจะลงจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นการที่เราเรียนรู้เครื่องมือแต่ละตัวเนี่ยนะครับมันเอาไว้สำหรับการที่เราจะวางแผนการเทรดเครื่องมือตัวไหนนะครับเหมาะสำหรับการเทรดในช่วงนี้เครื่องมือตัวไหนเหมาะสำหรับการฝึกเทรดนะครับมันก็จะมีหลากหลายเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเวลาที่มือใหม่กระโดดเข้ามาเนี่ยสิ่งที่มือใหม่ต้องรู้เลยคือการวิเคราะห์เนี่ยนะครับไม่ได้มองในเรื่องของกราฟอย่างเดียวแต่เป็นการใช้เครื่องมือที่ถูกต้องนะครับเมื่อไหร่ที่เราเรียกใช้เครื่องมือที่ถูกต้องนะครับเราก็สามารถสร้างรายได้ในตลาดนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับข้อสุดท้ายเลยนะครับไม่พูดถึงไม่ได้นะครับมือใหม่นะครับที่เข้ามาศึกษาในตลาดนี้นะครับอาจจะรู้แค่ว่าต้องดูกราฟเป็นนะครับต้องอ่านกราฟได้นะครับ ต้องดูบทวิเคราะห์เป็นนะครับต้องดูข่าวเป็นต้องดูปัจจัยเป็นหรืออะไรก็แล้วแต่แต่รู้ไหมครับว่าหัวใจสำคัญในเรื่องของการเทรดคือการฝึกจิตวิทยาในการเทรดหรือพูดง่ายๆคือ mindset นั่นเองนะครับเวลาที่เราเข้าเทรดแน่นอนครับในเรื่องของการลงทุนมันเป็นเรื่องเงินเงินทองทองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยมักจะมีในเรื่องของความโลภนะครับอารมณ์ร้อนนะครับหรือมีในเรื่องของ การหงุดหงิดความเครียดอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความโลภก็ตามนะครับในเรื่องของการหัวร้อนก็ตามนะครับอยากเอาชนะตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับรวมไปถึงในเรื่องของความกลัวด้วยนะครับเพราะว่านักเทรดที่สามารถอยู่รอดในตลาดได้หรือสามารถสร้างกำไรแบบยั่งยืนได้เขาจะมีการฝึก mindset ในการเทรดมันจะทำให้เขาเนี่ยมีวินัยในการเทรดมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะถ้าหากว่าเรามีวินัยแล้วนะครับเราก็จะมีแผนการเทรดที่ชัดเจนเมื่อไหร่ที่มีแผนการเทรดที่ชัดเจนนะครับกำไรนะครับหรือผลรายได้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวบ่งชี้ความสำเร็จในตลาดนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับมือใหม่ที่กำลังเข้าสู่ตลาดนะครับเดี๋ยวจะมีคลาสนะครับหรือ มือใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นเนี่ยนะครับจะมีคอร์สเรียนให้กับพี่ๆเพื่อให้พี่ๆเนี่ยนะครับได้เรียนรู้หลักและวิธีการนะครับว่าการเริ่มต้นจะต้องเป็นไปในรูปแบบไหนนะครับถ้าหากว่าใครนะครับที่ ชอบในเรื่องของการเรียนรู้หลักการเทรดแล้วก็นะฮะอย่าลืมกดติดตามช่อง Warantier Academy ไว้นะครับแล้วพบกันคลิปหน้านะครับผม